ตรงนี้ของหนูจะเป็นกระจุก Sherman นะคะ
อันนี้เป็นของเชอร์แมนนะเจ๊
Sherman หมดเลยนะคะใครชอบเชอร์แมนก็ติดต่อมาได้นะคะ
เชอร์แมน อันนี้เป็น
มีหมดนะคะไมเชอร์แมนแพงๆเราก็มีหมดนะคะ ตัวนี้นะคะ
แบรนด์ของเชอร์แมนนะครับผม
ค่ะ
ก็ติดต่อได้นะครับ สำหรับร้องคาราโอเกะปีใหม่นะ
อันนี้ของเชอร์แมน หนูเอาลงนะ นะคะส่วนตรงนู้นเหมือนเดิม ไอว่า
ไอว่าฝั่งโน้นนะครับ
ฝั่งนู้นนะคะ ติดเพลงเดี๋ยวจะไปนะคะพี่ตรงนี้เป็นเชอร์แมน ชุดคาราโอเกะ พวก Black Devil
ครับผม
พวกนี้ยังมีอยู่นะคะยังขายดีนะคะแต่เดี๋ยวใครที่ชอบ
ยังมีนะครับยังมีนะครับ
Sweet
อืม
Mountain
อืม
เดี๋ยวมีของมาใหม่
ครับผม
นะคะ
นะครับ
ตอนนี้หมดอยู่นะคะตอนนี้เป็นมีคิงคองมี
ครับผม
Black Devil
อืม
คิงคอง K22
ครับผม
ใครจะชอบแบบดอกเล็กๆที่ต่อแอมแล้วก็ไปต่อตามร้านอาหาร
อืม
ก็ทำได้หมดมีขายนะคะ
ครับผม
นี่เป็นดอกเปล่านะคะแล้วก็มาต่อกับพวกแอมต่อกับพวก
อ๋อดอก
power mix ม
อืมครับผมี
นะคะ
อืม
อันนี้จะเป็นพวกชุดประกอบนะคะ
ครับผมอันนี้เป็นชุดประกอบชุดใหญ่เลย
พวกชุดประกอบนะคะจะเละไปหมดวันนี้วุ่นมากนะคะ
อืม
ก็จะเป็นพวกดอก ใครชอบเป็นไมค์พร้อม mix ไมค์พร้อม mix ใครที่มีลำโพง Marshall
ครับผม
พวก Marshall จะไม่มีช่องไมค์อย่างเงี้ย
อืม
ก็ซื้อพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็พร้อมไมค์อย่างเงี้ย
อืมก็คือเอาไปเล่นได้เลยนะครับนะ
ไปเล่นได้เลย ไปต่อเป็นลำโพงที่เหมือนไอว่าที่เป็นหิ้วที่มันฟังแต่เพลงอะค่ะ
อ๋อครับผม
เอางี้ไปต่อได้เลยแต่เราจะเน้นดีดีหน่อยนะคะพวกนี้จะไม่
ครับผม
delay เลยนะคะไม่ดีเลยได้หมดเลย
ครับผม ครับผม อันนี้ไม่ดีนะ
ใครชอบเล็กๆก็ power mixer มี power mix ตัวเล็กมีนะคะหรือใครงบน้อยเนี่ยอย่างเงี้ยรุ่นเก่ายังมีอยู่เป็นตู้คู่
ครับผม ครับผมตู้คู่
เสียงดีนะ
อืม
1,990 ก็ยังมีอยู่นะคะเป็นตู้คู่นะคะแต่ตู้คู่ต้องใช้ไฟ
ครับผม ก็ อืม <laughs> ตู้คู่ต้อง
ตู้คู่ต้องใช้ไฟ
ครับผม
ตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้จะบอกว่าเบสนุ่มมากใครที่เคยฟัง พี่พจน์เคยรีวิวไว้เคนโซนิกเมื่อก่อนเนี้ย
อ๋อใช่
ออกนุ่มๆนุ่มๆจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยดูเปิดให้ดู
อืม นี่ตัวนี้นุ่มๆเลย
พี่เบียร์มีเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์ไหม เพลงหน่อยเพลงหน่อย
เพราะระบายลมมันอยู่ด้านล่างไง
ตัวเนี้ยจะเบสนุ่มๆนะคะ เน้นเบสนุ่มๆใครที่ชอบแนวเสียงเคนโซนิกที่มันหมดไปเมื่อก่อนตัวนี้เลยนะคะแล้วตัวนี้จะแถมไมค์ให้หนึ่งตัวพี่เบียร์โทรศัพท์ค่ะ
เธอแล้วรอตัวมากมายพอก็ถึง
หนูลองเปลี่ยนเพลงดิ
ไปลงอก ที่เขา ชนะสนุกสนานกับพวกเราทีมงานเดียวไปสายโจจ๋า
เนี่ยเบสได้เลยนะพี่
ครับเบียดได้เลย
เนี่ยเบสได้เลย
เดี๋ยวเรามีพามาเริ่มกันสักหน่อยนะ อีเมอีเม อะไรเอ๋ ลูกชายคนนี้มันชื่ออีเมอะฮอยยา น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไม่กินเพียวเอาตามเราไปไม่มีทางบนที่คนเดียวอะไรคนนี้ไม่ใช่ผมเล็กแน่เชียวสดเดียวไปแล้วมันก็เริ่มมันแหละแต่
อ่า
เสียงดีเจ้
นะคะ ตัวนี้นะตัวนี้หนูจัดโปรให้เลยเพราะว่าคนถามเคนโซนิกเยอะมาก
ครับ ตัวนี้ให้ยังไงเจ๊
ตัวนี้นะคะบอกว่ามารายการพี่พจน์คงยโสนะ
อืม
ตัวนี้มีไมค์ลอยหนึ่งตัว bluetooth ได้หมดทุกอย่างนะคะพี่ขา
ครับครับผม
หนูให้ไปในราคา 1,990 บาทค่ะพี่
โอ้โหนี่รีบรีบจองเลยนะ
นะคะสิ่งดีตัวนี้คือไม่ผิดหวังแน่นอนหนูให้เลย
1,900 อืม
1,990 บาทนะคะจำนวนมีจำกัดนะคะ
ครับผม
บอกว่าโทรมาเลยนะคะ บอกว่ามาจากรายการพี่พจน์นะ
นะรีบรีบเลย
1,990 เสียงเพราะแน่นอน
1,900 เสียงเพราะแน่นอนรับรองเลยนะ ร้านเจอีมาร์ทเลย
นะคะ
มีครบ ต่อไปเจ๊
ชุดนี้จะเป็นพวกชุดกลางแจ้งเลยนะคะกลางแจ้งหนูจะแบบ
เออนี่ นี่เรียกว่ามา
ตัวใหญ่
เรียกว่ามาถึงนี้เดินชมได้เลยนะ
ๆได้ค่ะได้ค่ะ ไม่เมยมีหมดเลยอันนี้ชุดเกะชุดเกะนะคะ พี่พศมาไม่ได้บอกหนูเลยนะหนูก็เละเทะไปหมดเลยนะคะ
ร้านนี้ต้องเละๆอย่างนี้แล้ว
เละตลอดนะคะแต่ถ้าเกิดใครชอบในแนว
เอกลักษณ์
ตัวเล็กๆตัวนี้นะคะพี่
ครับ
หนูว่ายี่ห้อเนี้ย ถือว่าเป็นตัวเล็กที่โอเคโอเคเลยทอสมาร์ทนะคะ
อืม ครับผม
ตัวนี้เน้นการแบบพกพาไปไหนมาไหนโดนน้ำได้ตกน้ำได้
อืม อืม
ได้หมดเลยนะคะพี่ตัวนี้ตัวเล็กๆใส่กระเป๋า ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้จะเป็นสเตอริโอเสียงรอบทิศทางนะคะรอบทิศทางหมายถึงเสียง360
ครับ
องศาเลยนะคะพี่แล้วก็เป็นสเตอริโอซ้ายขวาเลยนะคะ
อ๋อครับ อืม ครับ
ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันแต่เป็นตัวไซส์เล็กลงมาตัวนี้ก็ 1,490 ตัวนี้1,990ตัวนี้ก็เนี่ยใส่กระเป๋าไปได้เลย990อย่างนี้นะคะ
อืม ครับ ครับผมเออ
ตัวนี้คือพวก Tronsmart ตัวเล็กๆนะคะแล้วถ้าเกิดใครบอกว่าอุ๊ย
เนี่ยไป ได้เลยนะครับไปแอบอยู่หลัง
ยังชอบ FM เหมือนเดิม
นี่โอ้มี FM
มีนะคะ FM ของเราจะบลูทูธได้หนูแกะให้ดูกัน
ไปประมาณนี้นะครับ
เออ
ถึง FM แต่ก็เราสมัยใหม่ทรงสวยงามนะคะ
นี่ โอ้โห
FM นะคะ FM น่ารักนะคะตัวนี้ มีบลูทูธ ชาร์จได้ ใส่ถ่านได้ เสียบแฟลชไดรฟ์ได้
อืม
เป็น line in ได้หมดทุกอย่างนะคะ
ครับ
King Sonic นะคะตัวนี้คือ อันนี้คือ FM
อ๋ออันนี้น่ารักเลยเจ้
อ้าว
เออ
FM มันต้องสาวอย่างนี้
โอ้
FM จริงๆมันต้องแบบหมุนขึ้นอย่างนี้นะคะหมุนขึ้นนะคะ
ครับ อืม
FM นะคะแล้วบลูทูธได้ด้วย
อืม
อันนี้ FM ไว้ฟังหวยนะคะพี่
ครับผม
ส่วน ใครเป็นร้านอาหารเหมือนกัน อันนี้จะเป็นพวกดอกแขวน
อ๋อแขวนข้างผนังนะ
ใช่เดี๋ยวนี้เราเริ่มก็เราว่าเริ่มมาจริงๆมันมีมานานแล้วล่ะแต่หนูไม่ได้ค่อยได้ present ไง
อืม
อันนี้ก็คือใช้ amp ตัวหนึ่ง power mix ตัวหนึ่ง จะคล้ายๆกับไอ้ตัว Music Microlab เมื่อกี้นะคะอันนี้ก็แขวน
ครับ อืม
แล้วก็หมุนไปหมุนมา เนี่ยนะคะแขวนด้วยการเจาะล็อกข้างหลัง
ครับผม
แล้วก็หมุนไปหมุนมาได้อันนี้เป็นดอกเปล่านะคะ
ครับ ครับ
ดอกพร้อมตู้พร้อมดอก
ครับผม
นะคะส่วน นะคะไอว่า อันนี้ก็ยังขายดีเหมือนเดิมอันนี้เป็นตระกูลขายดีมากๆนะคะ
ครับผม ตูนของไอว่านะครับ
อันนี้จะเป็น ไอว่า robot เป็นไอว่าตัวเดียวที่ ใช้ไฟได้ใช้แบตได้ เป็น optical
ครับผม
HDMI Flash Drive Line Out AUX และมีช่องต่อไมค์นะคะตัวนี้ครบอันนี้ไอว่า
อ๋อครับครับ
robot นะคะ
ผม
ส่วนนี้ X100 อันนี้ X อะไรนะ X1180 Gen 2 นะคะ X220 นะคะ อันนี้ ก็ยังขายดีเหมือนเดิม ตัวนี้คือหิ้วไปไหน อันนี้ Music Legend นะคะจะซับเบสออกสองข้างนะคะ
อืม
วันนี้เราจะกระจายกระจายนะคะพี่ อันนี้เบสตัวที่หนึ่ง
ครับ
เบสตัวที่สองจะมีเสียงแหลมสองอัน
ครับผม
นะคะ ตัวนี้เราสะพายมาไหน อันนี้กันน้ำ
อืม
รุ่นใหม่ๆ จะเป็นรุ่นกันน้ำนะคะ
ครับผม
ส่วนนี้อันนี้ก็ตระกูลไอว่าที่ขายดีตลอดเวลา
อันนี้เป็นของไอว่านะครับ
นะคะ ไอว่านะคะ ขายดีแน่นอนนะคะ ส่วน ตรงนี้ ตรงนี้เป็น Music Legend มาใหม่ มาใหม่ล่าสุด มาใหม่ล่าสุดเดี๋ยวหนูหนีเสียงไหม พี่
นี้เดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมไปส่งให้แล้วเดี๋ยวผมเรียกให้
เขาอะไร ไม่ได้เอาอะไรใช่ไหม นะคะ ไฟสวยงาม
ไฟสวยงาม
พี่พอดหนีเสียงค่ะพี่ เดี๋ยวเพลงเข้านะคะ เดี๋ยวหนูอันนี้ลงก่อน พี่เบียร์ขอไมค์หน่อยค่ะ ไมค์ตัว เป็นตัวใหม่เป็นของ Music Legend ตัวใหม่นะคะ เบสหนัก อันนี้เนาะ พี่เป็นคนเหรอ อันไหม พี่เบียร์เชื่อม bluetooth แต่ได้เราไม่ดีนะคะแต่ตัวนี้นะคะจะเป็นไมค์ตัวใหม่นะคะจะปรับอันนี้ปรับเสียงอะไรพ่อตัวนี้ปรับ
ปรับเสียงเล็กเสียงน้อยเสียงใหญ่อะไรเงี้ยครับ
แล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้ ไมโครโฟน BRI
ตัดเสียงเลยเหรอกดปุ๊บตัดเสียงเลยใช่ไหม
เพลงจะ drop ลง
อ่า แล้วก็ เพิ่ม Echo ลด Echo เพิ่ม volume ลด volume ตรงนี้ทำได้หมดเลยนะคะ
ในตัวเดียวนะครับ
และเป็นระบบชาร์จ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทดสอบ เช็ค1 2 3ทดสอบ เช็ค1 2 3 4ทดสอบ แล้วก็เปลี่ยน DSP สวัสดีค่ะ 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 กดยังไง
อะไรอ่ะ
เปลี่ยน โหลดเปลี่ยนเสียงไปเรื่อยๆนะคะ ทดสอบทดสอบนะคะ ไม่ดีไม่ดีเลย
อ๋อ ครับผม
ไม่ดีเลยอ่ะพี่เบียร์เปิดเพลงเลยค่ะ
เปิดปรับเสียงแหลมเสียงเบียดได้
ให้เขาเด็ดให้เขาดองเสร็จแล้วก็ส้ม
ต้องอยู่ในห้อง
แล้วเขา
สุดละ
เหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเอาที่รัก ตัวมันไม่ก็เขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปลองงมงายที่เขาแลกว่ารักแค่อารมณ์คม เขานั้นว่างอย่างเดียว
ตัวเนี้ย ต้องอยู่ในห้องพี่ตรงนี้ลานกว้าง
อืม อืม
ตรงนี้มันกว้างมาก
ใช่ครับ
แล้วมันเล้าไปหมดเลยนะคะ มันเจอแต่ลำโพงตัวใหญ่ๆเยอะแบบคมหมดเลยนะคะ
อ๋อแบตจะหมดด้วยครับ
อ๋อ
แต่จริงๆตัวนี้เบ็ดดีมาก ตัวนี้อยู่ที่ 3,990มีไม้ลอย2ตัวนะคะ
ครับ ครับผม
หิ้วไปไหนมาไหนได้เลยนะคะ
แบตจะหมดด้วยใช่ไหม
และทรงใหม่ๆนะคะ
ครับผม
นะคะ
โอเคครับ
ส่วน ตัวนี้ ที่ขายดีที่คนถามตลอดเวลาก็มาแล้วนะคะ
อ๋อนี่คนถามมา
อันนี้คือซับ12 นิ้ว
ครับผม
นะคะ ตัวคอลัมน์เป็นดอก2อัน สามารถที่จะหยอกแยกดอกซ้ายแยกดอกขวาตั้งออกจากกันได้มันถอดออกจากกันได้นะคะ
ครับผม ครับ
แล้วตัวนี้เป็นเสียงสเตอริโอ
โอ้โห
เดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังนะคะ ขอเสียงบุษบาหน่อยเร็ว มีมิกด้านหลังค่ะ
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่เก่งการใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อมาแรงมาดมทั่วทั้งป่า บุษบาตาคมลายผมยาวเริ่มโตเต็มโซ่บ้าไม้ปองใครใครเกลีย ฉันเลี้ยงลองบุษบาสวยสองสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเด็ดแล้วก็ส้มมือใครเขาได้ฟัดเธอแล้ว
นะคะ ตัวนี้นะคะจะแยกเสียง sub bass มีดอก2อันนะคะมีช่องต่อไมค์ด้านหลังนะคะเราสามารถต่อไมค์โอ้ด้านหลังตรงนี้ก็ไม่มีพื้นที่นะคะพี่เต็มไปหมดเลยนะคะ
พื้นที่
ไมค์หนึ่งไมค์สองนะคะอันนี้ก็ต่อคอมเหลือต่อตรงนี้ก็ได้มี
ครับผม
line out นะ
ครับ
มีแผงอยู่ข้างหลังเลยนะคะ
ครับผมอันนี้แผงครอบคลุมนะครับ
อันนี้แบบ